สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะวันนี้นะคะ พบกับมิ้นค่ะกับรายการ Cutie Kitchen ค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันเสาร์ค่ะ เราจะมาทำอาหารหน้าตาน่ารักน่ารัก cutie cutie กันนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเป็นวันพิเศษเลยนะคะ ดูจากการแต่งตัวนี่เห็นไหมคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันฮาโลวีนนะคะ ดังนั้นค่ะ Cutie Kitchen นะคะไม่พลาดค่ะที่จะนำอาหารนะคะ ซึ่งเป็นเมนูเข้ากับเทศกาลฮาโลวีนสุดๆเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือเมนูอันนี้นะคะเบอร์เกอร์ฮาโลวีนค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้อีกด้วยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเย็นนี้นะคะ ใครมีนัดปาร์ตี้นะคะ จัดเต็มเมนูนี้ไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เรานะคะจะมาเริ่มทำนะคะเมนูเบอร์เกอร์ฮาโลวีนกันเลยนะคะ เราก็จะเริ่มจากการที่มาปรุงนะคะในส่วนของเนื้อหมูก่อนนะคะ เพื่อที่จะนำไปหมักนะคะ เราก็จะเริ่มจากเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นซีอิ๊วปรุงรสนะคะ แล้วก็สามารถเลือกที่เราชอบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นขิงปรุงค่ะ เป็นขิงขิงป่นนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้รสชาติเนี่ยมันมีความเผ็ดร้อนสักนิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นตัวออริกาโน่นะคะ จะคล้ายๆกับตัวที่ใส่กับพิซซ่านะคะ จะทำให้มีกลิ่นหอมๆนะคะขึ้นมา ตอนนี้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูลงไปเลย หมูอันนี้นะคะก็ประมาณ แปดร้อยกรัมนะคะ อ่ะ เราเอาหมูลงไปแล้วนะคะ ก็จะเอาส่วนผสมนี้นะคะ ก็คือกระเทียมค่ะ เป็นกระเทียมสับละเอียดนะคะ ใส่ลงไป หัวหอมสับละเอียดค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็คลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เมื่อคลุกเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูตัวนี้นะคะ ไปหมักไว้ก่อนนะคะ สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวชีสกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำในส่วนของชีสค่ะ ชีสที่มินใช้นะคะ เป็นชีสประเภทเชดดาร์ชีสนะคะ จะเป็นชีสที่ไม่ค่อยจะยืดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่เลือกอันนี้มาเนี่ย เพราะว่าสีนะคะ จะค่อนข้างที่จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็เข้ากับที่จะเป็นฟักทองที่เราจะทำนะคะ แล้วก็จะทำหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้มีดตัวนี้ค่ะตัด แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะคะ สามารถที่จะใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวชีสเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ สามารถที่จะตัดได้เหมือนกัน ตอนนี้นะคะชีสของเรานะคะก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหมูของเราค่ะก็พร้อมที่จะเอามาทอดแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูนะคะ มาปั้น เป็นก้อนกลมๆนะคะ ตอนนี้ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ ย่างขนมปังนะคะ ให้เหลืองกรอบก่อนนะคะ เราก็จะเอาเนยเค็มค่ะ ปาดลงไปนะคะ แล้วแต่ความชอบใครชอบเยอะก็ปาดเยอะๆเลยนะคะ เรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตอนนี้หมูกำลังร้อนๆอยู่เลยค่ะ เราก็จะเอาขนมปังนะคะวางค่ะ แล้วก็หมูที่กำลังร้อนๆอยู่นะคะ วางลงไป จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาตัวของฟักทองนี่นะคะ ปิดลงไป แล้วเราก็สามารถที่จะ ใช้ความร้อนนะคะ ทำให้ชีสเนี่ย มันละลายได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะงุ้มตรงส่วนขอบลงไปนะคะ ให้เป็นลักษณะวงกลม ก็ค่อยๆดึงออกมา นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเบอร์เกอร์ฮาโลวีนค่ะ